สวัสดีครับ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  คนดู ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยพี่ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์และกด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ คลิปนี้พี่ขอ ร้อยไลค์นะครับ วันนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บของ PerKunGz ช็อปเหมือนเดิมนะ ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมพี่ปักหมุดไว้แล้วนะ ก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเอารหัสเทพตันเนี่ยสองรหัสนะเอามา vs กันนะครับก็เป็นรหัสราคา แปดร้อยสี่สิบเก้า บาท vs กับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทุกคนคือราคาโคตรต่างกันเลยนะคนดูแต่ว่าผมบอกเลยว่าของเนี่ยได้คุ้มแน่นอนเว้ยนะครับผลถาวรแน่นๆแน่นอน ก็สำหรับใครที่อยากมาซื้อนะครับก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ ไอ ดี นี้ก่อนเลยนะครับเป็นราคา แปดร้อยสิบเก้า บาทนะครับก็รหัสเทพผลถาวร หก ผลนะมี game pass ดาบโยรุเผ่าปลา วี สี่ สุ่ม tier นะทุกคนผมไม่รู้นะว่ามัน tier อะไรนะแต่ที่แน่ๆคือรหัสสะอาดไร้หมวกนะครับมีตั้ง หก ผลนะผลถาวรอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวรหัสแรกกันเลยดีกว่าโอเคก็กดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็นี่สั่งซื้อตกลงไปสวยนี่ครับพี่ก็ได้รหัสมาแล้วนะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปให้ดูเลยโอเคครับคนดูตอนนี้พี่เข้ามาอยู่ในรหัสราคาแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วนะทุกคนนี่นะครับก็ตามนี้เลยเฮดเคโคตรเช็ดดีอีกแล้วแม่งไม่เห็นตาเห็นแต่ปากโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะครับก็อย่างแรกที่เห็นเลยก็เป็นหกหมัดนะก็คือครบทุกหมัดนะครับคนดูส่วนเงินเนี่ยเจ็ดแสนนึงเหรอโคตรน้อยแต่ว่าไม่เป็นไรนะพี่ให้อภัยได้เพราะว่าผลถาวรเยอะไงเงินม่วงสี่ร้อยห้าสิบเก้าอันนี้อาจจะเจ็บปวดนิดนึงไม่นิดแหละน่าจะเจ็บเยอะอยู่แต่ว่าคุ้มนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดูตรง item มันดีกว่านะครับ item เนี่ยก็มีโยรุนะครับมีดาบคู่ของก็มีประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่เอาค่อยๆเลื่อนนะนี่ดูดูเอาดูเอาโอ้เฮ้ยมีผล control ผลหนึ่งนะผลแดงที่เหลือก็ปกตินะครับผมแล้วก็เป็นเผ่าปลา วี สี่ นะครับตื่นนะทุกคนแต่ไม่รู้นะว่า tier อะไรเพราะว่ามันสุ่ม tier นะครับคนดูต่อไปเนี่ยเรามาดูผลถาวรกันนะครับว่ามีผลอะไรบ้างผลถาวรเนี่ยมีกิโลหนึ่ง spin สองไฟสามน้ำแข็งสี่แสงห้าแล้วก็โมจิหกนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะทุกคนโอ้แต่ละหันนี้ไม่มีกีตาร์ว่ะอ้าวคาบูชาก็ <laughs> มีแค่ skill เดียวไม่เป็นไรได้อยู่ให้อภัยได้เพราะว่าผลเยอะก็สำหรับใครนะครับที่สนใจรหัสนี้นะครับก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับพี่จะปักหมุดไว้นะราคาแค่แปดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับมาซื้อไปได้เลยนะครับคนดูรีบๆมาซื้อโอเคเราไปดูรหัสต่อไปกันดีกว่าโอเคครับคนดูก็ตอนนี้พี่กลับมาอยู่ในหน้าเว็บของพี่เหมือนเดิมนะก็รหัสต่อไปนะที่พี่จะรีวิวให้ดูเนี่ยก็เป็นรหัสราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีผลถาวรสิบผลนะคนดู game pass โคตรแน่นดูเนี่ยดูตรงนี้ดิแล้วก็มีเผ่า วี สี่ สามเผ่านะ tier สิบด้วยนะสามเผ่าอ่ะผมบอกเลยโคตรคุ้มใครได้รหัสนี้ไปนะผลถาวรสิบผลน่ะแน่นๆเลยก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่จะทำการสั่งซื้อให้ดูเลยนะครับก็กดสั่งซื้อสั่งซื้อไปตกลงไปโอเคโอเคครับตอนนี้พี่ได้รหัสมาแล้วเดี๋ยวพี่เอาไปเข้าเกมให้ดูนะโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ก็เข้ามาอยู่ในรหัสราคา หนึ่ พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเป็นตามนี้เลยนะก็เป็นเผ่าเงือก tier สิบนะทุกคนคือรหัสเนี้ยเนี่ยมีอยู่สามเผ่านะครับที่ tier สิบนะครับเห็นบอกว่ามีเผ่าเงือกมนุษย์แล้วก็ไซบอร์กนะทุกคนที่ tier สิบนะทุกคนแต่ก็ที่แน่ๆเงือกเนี่ย tier สิบแน่นอนนะคือพี่ไปเช็คมาแล้วเดี๋ยวเช็คให้ดูอีกรอบก็ได้หาว่าพี่แบบตอตอลงตอแหลไงไปเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันโอเคครับพี่มาถึงแล้วเห็นเขาบอกว่ารหัสดีๆเนี่ยจะต้องมีเผ่าตื่นนะทุกคนส่วน tier เนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีจริงๆก็คือ tier สิบนะเดี๋ยวทุกคนมาลุ้นดูกันว่าอันนี้จะได้ tier สิบหรือเปล่านะมาดู เห็นไหมพี่บอกแล้วว่ามัน tier สิบตัวเองไม่เชื่อพี่ต้องให้พี่เปิดหลักฐานให้ดูนะครับส่วนอีกสองเผ่าเนี่ยก็น่าจะ tier สิบนะทุกคนคือเผ่าไซบอร์กกับเผ่ามนุษย์นั่นเองนะส่วนนี้เผ่าเงือกไงโอเคเดี๋ยวพี่จะให้ดูของทีละอย่างเลยกันก็มีหมัด god นะก็คือหมัดครบแน่นอนส่วนดาบเนี่ยเดี๋ยวให้ดูให้ดู item เลยก็มีดาบคู่มีโยรุมีสามดาบมีเคียวอันนี้ของแดงน่าจะครบนะแถมตีบวกให้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูของเดี๋ยวพี่ให้ดูของเรื่อยๆโอ้ยอย่าเพิ่งยิงดินี่นะครับมีกีตาร์นั้นทุกคนมีไอ้นี่ด้วยว่ะผ้าคลุมหนวดดำอันนี้คือรหัสหลักผมยังไม่มีนะไอ้เหี้ยรหัสคนอื่นไม่มีกันหมดแล้วรหัสกูไม่มี นี่นะครับเอ้ยโอ้โหทุกคนผลแดงโคตรเยอะมีผลเสือด้วยว่ะแล้วก็มีผล control ผล venom ผล shadow ผล gravity รหัสนี้พี่บอกเลยใครได้ไปเนี่ยคุ้มคุ้มแน่นอนนะทุกคนแค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย ดูนะครับก็ของเป็นประมาณนี้นะทุกคนส่วนต่อไปเนี่ยเป็นอ่าผลใช่ไหมผลถาวรโอเคครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะมันมีอยู่สิบผลใช่ไหมที่พี่บอกไปเดี๋ยวมาดูกันว่ามีสิบผลจริงไหมนะเดี๋ยวเลื่อนดูมีผลช็อปหนึ่งนะครับผลน้ำแข็งสองมืดสามแสงสี่พระห้าประตูหกสายฟ้าเจ็ดโมจิแปดมังกรเก้าเสือสิบนะทุกคนเออสิบผลของจริงว่ะแม่เฮ้ยพี่ไม่ได้ตอแหลนะครับโอเคต่อไปนะที่พี่จะให้ดูนั่นก็คือ game pass นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารหัสนี้เนี่ย game pass แบบจะครบไหมนะนี่นะครับอันนี้คือ drop นะเดี๋ยวเช็คก่อนเอ้ยมีแล้วว่ะเรือมีแล้ว อันนี้ก็มีอีกอันนี้ก็มีอีก หายากมากมีอีกอ่ะ อันนี้อันนี้หาผลนะทุกคนมาดูกันว่ามีไหม เฮ้ยมีว่ะเฮียแสดงว่ามีครบหมดนะครับคนดูไอเนี่ยเนี่ยสองแถวเนี้ยมีครบหมดเลยนะครับคนดูผมบอกเลยรหัสนี้ไม่คุ้มได้ไงตั้งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่บอกเลยว่ารหัสนี้เนี่ยซื้อไปเนี่ยล่าค่าหัวได้จริงนะครับคนดูไม่เชื่อดูดูมารุช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับดูนี่เป็นตัวอย่างโอ้โหโคตร ping ไอสัตว์ มาดิเออฮะ วับได้ไง งงไอเปอร์งง สวยอือหือโดนโดน combo โดนเน้นเน้นโอ้โห ping เกินโลกสาม ไม่เป็นไร ping ขนาดไหนพี่ก็เล่นได้หมดอะครับคือพี่โหดที่สุดแล้ว ต่อให้พวกมึง ลุมเลยต่อให้ลุมอะครับ โอ้ยไม่ตายว่ะจะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว อุ้ยเอ้านึกว่าโดนโอ้ยขัดดีแท้เอ้าแล้วกูโดนได้ไงเนี่ย สุดยอดว่ะ แข่งชอบเลยเอ้ยดูดิเกรดจะเต็มแล้วเกรดพี่จะเต็มแล้วคนดู เอา โอ้โหกว่าจะกด skill ติด อืมโดน ตายตายไหมโอ้โหไม่ตายว่ะแม่งหลบ นายจะหลบเราทำไมอ่ะ มา กูเผาตื่นแล้วมึงโดนแน่มึงโดนแน่ครับตอนนี้มันติดมันติดไอ้นี่ผลไหมนี่ไงหัวแตกตัวต่อไปต้องเป็นตัวนี้ครับมึงดื้อเหรอมึงลุมกูใช่ไหม เอ็งรู้เปล่าเอ็งเล่นกับรหัสราคาเท่าไหร่ นี่ไงโดนโอ้โหเฮ้ยทำไมอยู่ๆพี่โดนวะน้อง นี่งงจริงมันต้อง มันออกมาลุม เราต่อให้นายลุมเลยเราต่อให้นายลุมเรียบร้อยครับไอ้นี่โดนสอง skill แตกอ่ะคนดูก็คิดเอา รหัสนี้มันแบบเอามาตายจริงๆว่ะ เอาโปเกตกี้ไปกิน โดนโอ้โหออกมาก็โดนดิครับมาดิครับ โอ้โห ทำไมพวกนายต้องลุมเราอ่ะ แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือเราเก่งที่สุดในเรียบร้อยครับหัวแตกสามทับสาม โดนไหมสวยเปิ้ลแม่นจัดอ่ะยังจะหลบอีกหนีหนีจากไหนก็ไม่รอดหรอกสู มานี่ ชิบหายละ เฮ้ยไม่มี skill โดนครับ อีกนัดเดียว อีกนัดเดียวเองโอ้ แหมอยู่ข้างล่างเหรอ ไปไหนจ๊ะ นี่ไงโดนโดนครับโดนเล่นจะหนีจะหนีเท่าไหร่ก็ไม่รอดนะทุกคนไอเนี้ยจะหนีทำไมวะรู้อยู่แล้วว่าโชคชะตาเองอ่ะมันพามาให้พี่ฆ่าเองเว้ยฆ่าหัวของเองก็คือของพี่เข้าใจไหมก็เป็นประมาณนี้นะครับคนดูก็นี่นะครับเผ่าปาน tier สิบของจริงนะครับผมก็ใครอยากจะซื้อรหัสทั้งสองรหัสที่พี่รีวิวไปเนี่ยก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับพี่ปักหมุดลิงก์เว็บไว้แล้วนะครับคนดูก็อย่าลืมไปซื้อด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเอารหัสเทพๆมาลงให้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วยนะทุกคนอันนั้นคือโคตรคุ้มเลยก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยพี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
เพราะว่าคิดถึงคนที่เคยตามแตะไหล่ผมอะ เทโค้กใส่ผง เธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่ต้องน่ารักใส่ผมในทุกๆวัน like